แล้วอย่างคนที่เขาสมมติว่าตอนนี้เขาเจอจุดเปลี่ยนในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้ง การงานการเงินทั้งครอบครัวคือมันไม่ดีเอาซะเลยเนี่ยมีแต่ความทุกข์ตอนนี้เนี่ยครับหลวงตาหลวงตาจะแนะนำเขายังไงดีฮะ
อืม จะแนะนำ หลายหลายหลายอย่างนะฮะ
ครับ
อย่างแรกก็คือหนี
หนี
อย่างที่สองก็คือสวดแผ่
ครับ
สวดแล้วแผ่ สวดบ่อยๆฮะ
แล้วแผ่นี่เราแผ่ยังไงแผ่ให้ใครแผ่ไปไหน
แผ่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรใครก็ได้ที่เกี่ยวกับเราในอดีตเนี่ย แผ่ ทั้งคนที่เกี่ยวดีหรือไม่ดี ถ้าคนที่เกี่ยวกับดีเนี่ยเราขอกำลังเขามาช่วย
อืม
มาทางไหนก็ได้
ครับ
เขาอาจจะเป็นเทวดาหรือพรหม หรือเป็นมนุษย์ เพราะความผูกพันเราในอดีตเนี่ยมันก็มีทั้งดีหรือไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออเราก็ก็คงเคยช่วยคนเขาไว้แหละ
ต้องมีบ้างนะฮะ
<laughs> ใช่
ครับ
หรือเอาจะเคยอาจจะทำลายใคร ก็มีอีกแหละ
อื
ประมาณนี้แหละ
ม คือต้องสวดทั้งไปทั้งสองคลื่น
ถูก
ที่ดีก็ให้มาช่วยที่ไม่ดีก็ให้มันเบาบางตัด
ใช่ บางไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ เอ่อ เรื่องของความ ศรัทธาเนี่ยครับหลวงตาทำยังไงให้มีความเหมือนศรัทธามั่นคงในพุทธศาสนาเนี่ย
ต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องโลกนี้ไม่ใช่ของใคร มันต้องเข้าใจเรื่องของกรรมเรื่องนรกสวรรค์ <laughs> มันต้องเข้าใจจริงๆมันต้องเข้าใจว่าตายแล้วไม่มีข้าวเล่าไป
ครับ
ไม่ใช่รู้เฉยๆเพราะคนตายทุกวันแล้วมันก็เกิดทุกวันถามว่ามันเอาอะไรไปไหม ฟันเลี่ยมทองมันยังโดนเขา
<laughs> สับเปลือไป
เอ้า เคาะเอาดิ <laughs> ถ้าฝังอ่ะ <laughs> มันงัดออกมาแน่นอนนะ
ครับ
<laughs> ประมาณน่ะมันต้องเชื่อขนาดนั้นนะ
อ๋อ แล้วที่เขาว่าถ้าเกิดเอาของคนตายมาใช้มันจะมีวิญญาณมาด้วยครับหลวงตา
ถ้าวิญญาณมันเป็นสัมภเวสีมันมานะฮะ
ลงท้าย โอ
คือ้คนเนี่ยตายแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ <laughs> บางคนตายแล้วไม่เกิดนะตุ
ไม่เกิด
อ่าเขาไม่เกิดนะเขาฝึกไงบางคนก็ไปเทวดาหรือไปพรหมนู่น บางคนก็ลงข้างล่างนู่น บางคนก็ตายก่อนกับก่อนกำหนดก็คือสัมภเวสีปุกเปรตเนี่ยพวกนี้แหละ ลองไปเอาดิ มันตามแน่นอนอ่ะ
อ๋อพวกตายแล้วอยู่กับสิ่งของเนี่ยนะฮะ
ใช่ ก็มันยังหวงอยู่ไง เหมือนกับคนที่หวงอ่ะ หวงแผ่นดินเนี่ยลองไปนั่งใกล้ๆดิ หลวงตาเคยไปบ้านหลายบ้านแล้วสมัยก่อนนะ
หวงที่ดินเนี่ย
ห่วงบ้านนะห่วงหมดแหละ ลูกเขาอะ โอ้แต่งตัวที่มียศซะอย่างดีเลย เวลาไปไหนเดินไหนนี่มองอย่างเงี้ยเหมือนมึงอย่ายุ่งกับ ของกูนะประมาณความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เมื่อก่อนชอบไปลักษณะเขาบอกบ้านนี่มัน เฮี้ยนเว้ยเขาว่างั้น <laughs> เคยได้ไป ไม่ใช่ไปคนเดียวนะตุ๊ ไปหลายคนนะเว้ย <laughs> ไปคนเดียวเดี๋ยววิ่ง <laughs> ไปหลายคนช่วยช่วยกันวิ่งนะ
อ๋อมีเพื่อนวิ่งเนี่ย
ใช่ ห่วงนะ แสดงว่าเขายังอยู่เลย
คือตอนเป็นมนุษย์ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกหวงอะไรยังไงตายไปก็เป็นแบบนั้น
โอ้โหแม้แต่เก้าอี้ก็ยังห่วงเลย
นั่งนี่เก้าอี้ที่ฉันนั่งทุกวันใครอย่ามานั่ง
ใช่ลองไปนั่งดูดิอึดอัดเลยแหละ
โอ
เหมือนกับคนถีบเลยแหละ
้ <laughs>
<laughs>
แล้วเขาจะหลุดจากกรรมตรงนั้นได้ยังไงอะ
ก็ถึงอายุไขเขาอะ เขาก็ไม่อยู่หรอก ถึงอายุไขเขาก็ไป
โอ้ อย่างวันเวลามันผ่านไปโลกมันเจริญขึ้นนี่เขาก็เห็นความเจริญของโลกไปเรื่อยๆนะหลวงตาเพราะเขาติดภูมิอยู่ตรงนั้น
ไป ถ้าอายุก็ยังอยู่
โอ้
ภาพเก่าๆก็ยังอยู่ แต่ สิ่งก่อสร้างใหม่ๆก็เกิด
เขาเขาเห็นปัจจุบันใช่ไหมฮะ
คือมัน มันมันซ้อนกันอยู่ทุก
อืม
เหมือนเราไปสวดมนต์ที่ไหนบางทีมันที่เป็นตึกแล้วโอ้โหอันนี้มันเคย เคยเป็นวัดนี่หว่าเราก็เห็นวัดใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ ประมาณนั่นแหละ
อ๋อ
คือพลังงานในโลกเนี่ยมันไม่สูญไปไหนอ่ะ ไม่ไปไหน พระพุทธเจ้าในอดีตตั้งแต่อดีตท่านก็ทิ้งไว้ในโลกนะ
ครับ
เพราะโลกมันยังมีแผ่นดิน มีน้ำ
อืม
ดินน้ำไฟลมยังสมบูรณ์อยู่ มันไปโดย ที่มันเปลี่ยนแปลงอะเพราะว่า ระบบมัน มันไม่ไม่สมดุล
ครับ
มันก็เลยมีฝนมีอะไรพวกนี้มีแผ่นดินไหวอะไรเนี่ย มวลมวลของพลังงานนะ
ก็เรียกว่า
มันเปลี่ยนร้อนมากอย่างเงี้ย
อืม
เย็นมากอย่างเงี้ย
ครับ คือความไม่สมดุลในธาตุทั้งสี่ของโลก
ถูกต้องเหมือนเหมือนเราไม่สมดุลน่ะเราก็ป่วยอ่ะ
นะฮะ ร่างกาย
ขาดธาตุ
ครับ
มีหลวงพ่อองค์หนึ่งจะให้หลวงตาเรียนเรื่อง
ปรับธาตุ
เรื่องการ ปรับธาตุ
อ๋อ
ไปดูเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าไอ้ยายนี้ขาดธาตุดิน
ครับ
ต้องมากินโน่นกินนี่อะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว
อืม ครับ
เลยไม่ได้เรียน
อ๋อ ธาตุนี่เราปรับได้ด้วยตัวเองไหมครับหลวงตา
ถ้ามีฤทธิ์จะปรับได้อยู่
ครับ
ถ้าจิตเหนือธาตุเมื่อไหร่อะ
อืม
บางคนสงสัยไอ้มันเหนือได้ยังไง <laughs> อันดับแรก โดนเขาด่าก็ เฉยๆถ้าโดนเขาด่ายังมี
ครับ
หงุดหงิดยังมีสวนอยู่เนี่ยนั่นคือไม่มีกำลังจิต
อืม
ถ้ามีกำลังก็คือเฉยๆมีกำลังมากก็คือไม่ได้ยิน
ครับ ไม่รับเลยนะ
<laughs> มันอยู่กับฐานของจิต
ครับ
มันอยู่กับ ที่เขา ภาวนาสวดมนต์ภาวนานะ นั่นนะฝึกไปจนมีฤทธิ์นั่นแหละ
ครับ
จนกว่าจะ นั่งปุ๊บเนี่ย ลืมตาขึ้นกับสองวันนั่นแหละ
อืม เพราะที่ธาตุมันสะเทือนไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึก ต่างๆมันก็แปรปรวนใช่ไหมหลวงตา
ถูก
อืม
ความรู้สึกเราบางคนเร็วมากเลย
ครับ
หูหูนี่แว่วเลยอ่ะ อยู่ไกลๆนู้นอย่างนี้เอ้ยมันว่ากูหรือเปล่า
โอ้ โอ้
ใช่ไหม
โหได้ยินชัดเจนใช่ไหม
โอ้แต่ไม่รู้เขาคุยกันอะไรมั้ง
โอ้
<laughs> คือจิตมันเร็ว คือจิต จิตเนี่ยเป็นเป็นผู้คิดผู้นึกผู้อะไรสารพัดละ
ครับ
อารมณ์เป็นตัวเสริม
อ่า
อย่างเราดูหนังเนี่ยเพลินโดยอารมณ์ลมมันเพลินถ้ามีสติมันก็ไม่รู้ละ เฮ้ยไอ้นี่มันหลอกนี่หว่ามันก็หยุดแล้วไง คือ จิตอารมณ์สติมันอยู่ด้วยกันนะ มันเป็นสามคลื่นนะ
ครับ
ให้ทริปของคุณเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ ค้นพบความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดของการเดินทางและเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลา
นี่พี่ขอเตือนนะไฟโซล่าของปลอมมันอย่าไปใช้ อย่าให้ใครมาเรียกว่าอีไฟโซล่า
จิตนี่เราต้องหยุดเขาบ้างไหมครับหลวงตา
หยุดก็ต้องฝึกให้มันหยุด <laughs> สวดมนต์เนี่ยแหละ
หยุดจากความคิดเนี่ยแหละ
ถูก มันหยุดไม่ได้ความคิดแต่ถ้ามาสวดมนต์เนี่ย นานๆเข้ามันเพลินเนี่ยมันก็หยุดอ่ะ
ครับ
คิดอะไรไม่ออกเพราะมันเพลิน แล้วมันก็หยุด
อืม
หรือไม่ก็เล่นไพ่จนเพลินน่ะ
ครับ
แล้วมันก็จดจ่ออยู่ตรงนั้น มันไม่สนใจเรื่องอย่างอื่นแล้ว
อ๋อ
นี่มันหยุดเหมือนกันจะหยุด อยู่ในไพ่
อ๋อกำลังลุ้นเนี่ยจั่วอยู่
เออจะประมาณนั้นแหละ
<laughs> และความคิดที่มันเข้ามาเนี่ยครับหลวงตามันมาจากไหนและความคิดมันเป็นของเราหรือเปล่า
ของเราฮะ มาจากอดีต ก็มี ไปอนาคตก็มี
ครับ
จิตเราเนี่ย มันคิดไปอนาคตก็มี มาจากอดีตก็มี
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ย มันมาจากอดีตนั่นแหละ ใช่ไหม
ครับ
แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ถ้าเราจะเปลี่ยนอนาคตให้ดี ต้องควบคุมจิตอยู่ในคลื่นของความดี
อืม
คลื่นของพลังงาน
ครับ
หมายถึงว่าต้องมีสายใยกับจักรพรรดิหรือสายใยกับ ผู้ที่มีพลังงานเยอะๆ
ที่มีพลังงาน
ที่เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
มีบุญมาก
ใช่ เพราะนั้นสวดมนต์ก็ต้องมี ต้องเอามาเป็นประโยชน์ได้ไง
ๆครับ
นั่นก็จะสวดทำไมล่ะ เราจะไปรู้เหรอการข้างหน้าจะเจอภัยอะไรมั่ง
อืม
ยุคนี้
น้ำมาอีกแล้วฮะ
<laughs> มันก็มาหน้าฝนมันก็มาแน่นอนนะ ใช่ไหม
อืม
ถ้ามันมาพร้อมกับแผ่นดินน่ะ
โอ้โห
พร้อมกับไฟล่ะ
โอ้โห
พร้อมกับลมล่ะ
โอ้โห
โหอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> โอ้
รวมมิตร
ย มันจับชายรวมมิตรแน่ เตรียมตัวตายนะ <laughs> ตายแน่นอนนะนี่คือธรรมชาติที่เราก็ต้องต้องเรียนรู้ มันไม่ใช่ต้องไปฝึกเราต้องเห็นนู่นเห็นนี่นะทุก
ไม่ไม่จำเป็นนั้นของแถม
ไอ้นั่นมันเป็นผล
ครับ
ผลนิดๆหน่อยๆผมให้ความรู้ว่าเออ คนเราเกิดไปมันก็เป็นเกิดตายไปครับไปตามกรรม ท่านถึงบอกว่าผีทั้งหมดในโลกเนี้ย จะเป็นผีกองกอยผีเปรตผีสารพัดผีเขาไล่ไล่กันนะนะ มันก็มาจากมนุษย์นี่แหละ
ครับ
ไม่ได้มาจากอะไร <laughs> ใช่ไหม <laughs> เพราะนั้นมันก็เลยการเกิดเกิดแต่ตายเนี่ยมันก็เลย ไม่ได้น่ากลัวอะไร
อืม
คนที่กลัวกลัวคือกลัวไม่รู้ว่ากูตายแล้วกูจะไปไหน <laughs> บางคนกลัวเจ็บ
ครับ
มันยิ่งกว่าเจ็บอีกนะตายอ่ะ
โอ้ แค่มีดบาดนี่ก็จะเป็นจะตายแล้วนะฮะ
โอ้บางคนนี่
เห็นเลือดแล้วเป็นลมนะ
หน้านี่ซีดเลยอ่ะ <laughs> วันนั้นอยู่ที่นั่นเองมั้ย แค่ นิดๆหน่อยๆนี่ก็โอ้โห
โอ้
มันไม่ใช่ธรรมดาถ้าออกจากร่างอะยิ่งหนักกว่าเก่าอีก
ครับ
ธาตุมันบีบอะ
อืม
จำเป็นต้องออกเนี่ย มันควบคุมไม่ได้นะ หมอก็จะบอกแล้ว ถ้าอุบัติเหตุไปถึงโรงพยาบาลโอ้ย เขาทนพิษบาดแผลไม่ได้มันไปนานแล้ว
ครับ
รวดเข้าวัดเลย ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อเผาเลยฮะ
ก็ถูกแล้วไง มันควบคุมไม่ได้ไง
อืม
แต่ในโลกวิญญาณเนี่ย มันต้องเข้าใจนะมันไม่เหมือนโลกมนุษย์นะ โลกวิญญาณมัน ไม่มีใครช่วยใครได้ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกเดียว ไม่รู้ว่าออกจากทุกข์ก็ทุกข์ออกจากสุขก็คือสุขอ่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไม่มี
อืม
มันไม่มีธาตุให้เปลี่ยน โอ้ยคุยมารู้กี่ปีมาแล้วนะ พูดไม่รู้กี่ปีมาแล้ว
หลวงตาหลวงตาเบื่อไหมครับพูดเหมือนเดิม
ใช่ไหม มันก็ไม่เบื่อแล้วบางคนหน้าใหม่ๆมา
อืม
บางคนเก่าๆบางทีมันก็เหมือนเดิมอะ ไม่ได้พัฒนาอะไร เรียกไม่พัฒนาจิต ไม่พัฒนาในการเวียนว่ายตายเกิด
หน้าเดิม
<laughs> ตายแล้วมันไม่น่าเดิมเวลาเกิดอะ
เปลี่ยนหน้าเนี่ย
มีน้อยอะ
อืม
บางคนก็ ข้ามเพศด้วย
ครับ
จากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงนะ
อืม อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม แล้วที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยหลวงตา เขาเป็นทุกข์เพราะความคิดเนี่ย
ถ้าคิดทุกข์ก็ทุกข์อ่ะ
ครับ
ท่านบอกเองคิดอะไรพลังงานนั้นก็มาอยู่ที่เองนั่นแหละ
คิดเรื่องทุกข์มันก็ทุกข์แน่นอน
โอ้แน่นอนละล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้าเอง ห่างจากความทุกข์อ่ะเองไม่รับเลยมันจะทุกข์ยังไงกูก็ไม่รับกูอยู่กับพระอย่างเงี้ย
ครับ
เองก็ปลอดภัยแหละท่านบอก หลวงตาก็ก็เลยฝึกอย่างที่ ท่านสอนว่า ให้อยู่กับพระ
ครับ
นะทุกข์มาคำพระ นานๆเข้านี่ จิตมันเป็นตัวรู้นะทุก
อืม
ทุกข์จากมาเนี่ยมันหนีแล้วฮะ
ครับ
มันหนีไปก่อนนะ
อืม
ขี้เกียจฟัง ฟังเขาบรรยายทุกข์อะไรประมาณนี้
ครับ อืม
บรรยายเสร็จ <laughs> มันก็คลายความทุกข์ไประยะนะมาของมันนั่นแหละ มนุษย์เนี่ยอย่างตู้เนี่ยเจอบ่อยพวกพวกรุ่นเดียวกันนั่นนะ
ครับ
มันก็จะ มีครอบครัวมีงานมันจะระบายใช่ไหมล่ะ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็ ลากลับมันก็ถวายเงินตู้ แล้วก็กลับไป
ครับ
เวลามีทุกข์มันก็นึกนึกมาใหม่แล้ว
มาใหม่
ใช่ มันเบื่อเบื่ออยากอยากไง
ครับ
<laughs> นี่นี่คือมนุษย์ไง
ครับอืม อ่าอะไรเนี่ยเทวดาชั้นจาตุมขึ้นไปจนถึงดาวดึงส์นะครับหลวงตาสามารถเลือกลงมาเกิดได้คือตอนไหนเวลาไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ดิเพราะมีบุญอยู่ คนที่ที่ที่เลือกเกิดไม่ได้ก็อยู่ข้างล่าง มันต้องกรรมหมดก่อนเขาเขาถึงจะปล่อย ถามว่าคนในคุกเนี่ยเขาจะปล่อยไหม
อืม
ไม่ปล่อย <laughs> ยกเว้นผู้เป็นใหญ่เขาอภัยโทษให้มัน
ครับ
ประมาณนั่นแหละ แต่ในโลกวิญญาณข้างล่างนะ ไม่ได้นะ อายุ <laughs> มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละ ขึ้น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 มาเรื่อย มันหมดกรรมไง
ครับ
เหมือนตุมีเงินเยอะๆนะใช้ไปเรื่อยๆก็หมดอะ
ครับ
ตุต้องหาใหม่ไง
อืม
มันก็หมุนเวียน
บุญกรรมก็เหมือนกัน
เหมือนกันแหละมันมันก็หมุนเวียน แต่คนถ้าไม่เอาอะไรเลยเนี่ยกูไม่สนใจ เอาเฉพาะปัจจัยสี่ นี่คือคนไม่เกิด
อ๋อเพราะเหตุต่างกัน
มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องห่มยารักษาโรคกูก็อยู่ได้ฝึกจนกว่าจะไม่เกิดอ่ะ
ครับ
นี่เขาไม่สนใจหรอก
อืม
มันจะรวยยังไงเขาก็ไม่สนใจ บางวัดนี่เขายังนั่นเลยไม่ต้องมาถวายสตังค์ บางวัดเขาเขียนเลย
ครับ
ถวายข้าวพอ
อืม
ประมาณนั่นแหละ
อ๋อมันก็อยู่ที่เส้นทางที่จะไปของแต่ละคนครับ
ถูก เพราะเมืองไทยมีหลากหลายนะ โอ้ มี นิกายเยอะแยะไปหมดเลยนะ นิกายจริงๆเลยนะ มีห้านิกายนะทุก
ครับ ห้า
มีมหานิกายคือพระ ที่ห่มสีเหลืองๆมหานิกาย
ครับ
มีธรรมยุทธ์ธรรมยุทธ์ก็อย่างเงี้ยแหละ
ครับ
แล้วก็มีจีนนิกาย
ครับ
พระจีนนะสวดเป็นจีน มีพระยวน มีมอนิกาย
อืม
แล้วก็มีอยู่อยู่พวกหนึ่งเยอะเลย เละเทะนิกาย มีเยอะ
อืม
คนหนึ่งเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครเพราะนิกายเนี่ยเขาใส่อะไรก็ได้ไง ใส่กักแดงก็ได้
อ๋อ ครับ
ธรรมยุทธ์เขาไปใส่เหลืองก็ได้อีกอะ
โอ้โห
เขาเขาไม่ห้ามไง
อิสระเสรี
ถูกต้องเลย เมืองไทยนี่ดีนะ บวชแล้วก็สึกได้ไง
ครับ
แต่บางประเทศเนี่ยบวชแล้วคุณห้ามสึกนะ
โอ้เขาห้ามศึกนะ
ห้ามเลยนะ
เวียดนามมันบวชไม่ได้ฮะ
บวชไม่ได้ละ
คือบวชแล้วต้อง ห้ามศึกใช่ฮะ
บวชเลย ห้ามสึก เลยต้องมาบวชไทย
อันนี้มีเวียดนามไกลเวียดนามเนี่ยมาหนีมาบวชที่ไทย
ไทยเนี่ยบวชวันเดียวก็ได้ อย่างไอ้ป่าเนี่ยครั้งแรกบวชวันเดียว
ครับ
บวชวันนี้สึกพรุ่งนี้ไง
อ่า
ครั้งที่สองก็ห้าวันเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆไง
ครับ อืม
คือบวชแล้วสึกได้ บัญชีก็เหมือนกันบวชแล้วก็สึกได้
ครับ
คือผมยาวก็สึกอะ ถ้าไม่โกนนะ
อืม อ่า อยาก ถามหลวงตาว่า นั่งสวดมนต์ทำกรรมฐานอยู่นะฮะแล้วทำไมเราถึงมองเห็นตัวเองอะนั่งอยู่มันเหมือนตัววิญญาณออกจากร่างมาดูตัวเองเนี่ยนะ
มันรูปกับนามไงตุ
ครับ
รูปก็คือนั่งอยู่เนี่ยนามมันออกไปมันก็เห็นรูปตัวเอง ก็ไม่เคกระโหลกหัวมันเลย เฮ้ยมึงทำไมเหมือนกูวะ มีคนออกไปเยอะแยะฮะ
อืม
คนที่เคยฝึกในอดีตเนี่ยบางทีเขานอนเขาก็ลุกขึ้นมา เอ้า กูลุกขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยเอ้าแล้วใครอยู่นอนเนี่ยอันนี้มันกูนี่หว่า
ครับ
<laughs> คือรูปกับนามไงตุ
โอ้
เหมือนเราฝันน่ะ ไอ้ความฝันกับไอ้ที่นอนไอ้ตัวเดียวกันนั่นน่ะ
หลายคนเห็นก็มักจะตกใจว่ากลัวกลับเข้าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ออกบ่อยๆกันแล้วกัน มันจะได้ชิน อย่าลืมห้อยพระไปด้วยนะ ในรูปก็จะมีพระด้วย
โอ้ ครับ
ปลอดภัยตัวเชื่อเหอะ
อืม
คนที่ออกออกบ่อยๆออกไปเถอะ เราจะได้รู้ว่าวิญญาณยังไงไปยังไงไง
ออกไปเที่ยวไงนะฮะ
เอาไปสัมภาษณ์ได้ไง มึงมึงเกิดที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ มีวิธีการออกไหมครับหลวงตาแต่คืนนี้หลายคนก็อยากออกกันไปเลยนะ
โอ้โหออกยากนะตัวไม่ใช่ออกง่ายๆ <laughs> มันมีอยู่ โอ้มันต้องฝึกนะตัว
ฮะ
มันต้องฝึกกับคนที่เข้าเข้าเข้าออก คือในพุทธศาสตร์เนี่ย มันต้องฝึกแต่ละศาสตร์เนี่ยต้องฝึกคนที่เคยเขาฝึก
อ๋อที่เขาฝึกเรื่องนี้ได้แล้ว
เออนั่นแหละนั่นเราไปฝึกกับเขา
นะไปอืม ครับ
เหมือนเราอยากฝึกกสิณเนี่ยต้องไปเสาะหาพระที่ท่านฝึกกสิณได้
ครับ
ใช่ไหมพวกที่เรียนอาคมเนี่ย
แล้วเรียนกับ
ไม่ใช่มาฝึกกับ
อ่า
แต่หลวงตามาฝึกไม่ได้
แล้วต้องฝึกกับหลวงตาเรื่องอะไรฮะ
สวดมนต์ไง สวดมนต์อย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอา
option เสริมอะไรอย่างเงี้ยนอกจากสวดมนต์
ออก option เสริมคือถ้าสวดไปเรื่อยๆมันก็จะมีออป option เอง
อ๋อ
มันก็จะมีพวกเป็นวิญญาณ แล้วจะไป อธิษฐานให้มนุษย์ที่มีทุกข์
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นเขาได้อยู่
อืม มนุษย์แค่เห็นเราเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนคลื่นได้เลยนะ
ได้เลยฮะ เห็นแล้วกลับไปรวยเลยก็มีฮะ
โอ้โหดวงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
เพราะว่าเขามีพื้น คือบันทึกไว้อยู่แล้วเขาเขามีทานอยู่แล้วแต่ว่ากรรม ส่งผลอยู่กรรมไม่ดีมันส่งผลอยู่นะ
อ๋อคือความทุกข์ปัจจุบันมันปิดบัง
ถูก
ฮะ
ทีนี้พอเห็นเราเรามันสว่างใช่ไหม พอเขามีความสถานน้อมไปช่วยหนูหน่อยเนี่ย พลังงานจากเราเนี่ยไปที่เขา ขึ้นไม่ดีหายไปเลย
ครับ
ขึ้นดีกลับขึ้นมากลับบ้านรวยเลย
โอ้
อ้าวจริง บางคนถึงศรัทธาพระนะ
ครับ
พระบางองค์เนี่ยทุ่มเต็มที่เลยพระถึงได้รวยไง อ้าวพระท่านรู้ไงท่านฝึกไว้เนี่ย
ครับ
ใหญ่นี่รวยแน่นอนเลยเพียงแต่ อธิษฐานแผ่ไปให้คลื่นไม่ดีเหล่านี้ออกออกให้ได้ไง
อืม
คลื่นที่ดีก็กลับเข้ามา
ครับ
มันก็คล้ายๆเราคิดดีเนี่ย คลื่นไม่ดีก็ไม่มา
ครับ
ใช่ไหมเออแต่เราควบคุมมันไม่ได้นะ มันต้องไปหาคนที่เขา
อืม
สามารถจะเปลี่ยนคลื่นได้ไง
ครับ เอ่อ การที่เราไปสวดมนต์ที่สถานที่หนึ่งเนี่ยครับหลวงตาเขาบอกเขาไปสวดที่เนี่ยอาทิตย์ละครั้งทุกอาทิตย์ครั้งละชั่วโมง สถานที่ที่เขาไปสวดเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังงานตรงนั้นได้ไหม
มันเปลี่ยนอยู่แล้วฮะ
ครับ อืม
วิญญาณแถวนั้นก็จะมาสวดกับเรา
ครับ
วิญญาณแถวนั้นมันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ
อืม
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกัน คือโลกนั้นมันไม่เที่ยงนะ
ครับ เพราะที่ที่เราเคยไปแล้วเราจะเป็นต้องไปสวดซ้ำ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 อีกไหม
มันมีวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกอยู่
อ๋อใหม่ๆก็อยู่แถวนั้น
วิญญาณ มันเคยผูกพันที่นั่นมีมากเวลามันเกิดมันก็มาที่นั่น
อืมครับ
มันกลับมาที่นั่น ถึงมันขึ้นมาจากข้างล่างแล้วมันก็กลับมาที่มัน
ครับ
ที่ที่ความคุ้นเคยที่มันอยู่
โอ้
มันไม่หมดนะวิญญาณนะมันเวียนว่ายตายเกิดนะ
ไม่หมด
ทุกลมหายใจเข้าออกนะตุ
ครับ อืม
พระพุทธเจ้ากี่องค์มาแล้วเนี่ยมันหมดไหมล่ะ
ครับ
มันไม่หมดการพัฒนาชีวิตของจิต มันก็ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เล็กๆไปถึงใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม อย่างเวลาเราไปสวดมนต์เช่นว่าอ่ะไปไล่สวดมนต์ในอยุธยาหลายๆวัดเนี่ยครับหลวงตาคือไปมาหลายรอบแล้วไม่เป็นไร พอกลับมารอบเนี้ยทำไมกลับมาบ้านปุ๊บมันถึงมีอาการเหมือนอ้วกนะฮะ
อ๋อมันมี มันมี คลื่นใหม่ๆที่มา
อ๋อ
อาจจะเป็น ผู้ที่มีความ ผูกพันโดยคลื่นที่ไม่ดีอ่ะ ประมาณนั่นแหละ
อืม
คือหนักก็เบาอ่ะ
ไปปะกันพอดี
อ้วกอ้วกแล้วก็หาย
ครับ
เหมือนเมาแล้วอ้วกแล้วก็หายอย่างนั้นอ่ะ
ครับ เอ่อได้ไปต่างประเทศแล้วก็ลองไปสวดมนต์ตามที่ที่เหมือนเขามีประวัติศาสตร์มีการฆ่ากันอะไรเงี้ยหลวงตาทีเนี้ยพอกลับมาปรากฏว่าฝันถึงวิญญาณที่เป็นฝรั่งหลายวันติดมากเลยนะฮะ
อ้าวก็มันเห็นแล้วมันก็ขอ มันขอเวลาเราฝันเนี่ย มันก็มันก็เห็นนะ
อืม
หรือเวลาสวดมันก็เห็นนะ ขอผมด้วยขอผมอีกด้วยเนี่ย
เราต้องให้บุญเป็นภาษาอังกฤษด้วยฮะ
ไม่ต้องสัพเพนี่แหละ มันไม่มีภาษาอังกฤษในโลกวิญญาณตุ มันเป็นภาษาใจ
ภาษาใจนะ
ใช่
อืม
ในโลกวิญญาณมันคุย กันด้วยภาษาที่ไหน คุยด้วยความรู้สึกคือโทรจิต
ครับ
คือใจ ไม่ว่าชาติไหนลองตายเดี๋ยวคุยกันได้หมดแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเรียนภาษาเนี่ย เวลาตายเราก็คุยได้ทุกภาษาแหละ เป็นภาษาใจไง
เพราะเจตนาของคนที่ไปสวดเนี่ยคือเขาว่าอยากไปสวดแล้วไปแผ่เมตตาให้อยู่แล้ววิญญาณเขาก็เลยรับคลื่นความรู้สึกนั้นได้อัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหม
ถูก ถูก
อืม
ในโลกเนี่ย ในสามโลกเนี่ยเวลาคิดมันก็ถึงเราไง เขามองเห็นเราแต่เขามาไม่ได้
อ๋อ
เขาก็ใช้คลื่น
ครับ โดนจิตโดนใจ
ใช้คลื่นความคิดอ่ะ
ฮะ
ช่วยผมหน่อยอะไรวะเนี่ย มันยังไม่พออะไรเนี่ย
<laughs> เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมคือหลายคนที่ไปสวดมนต์เช่นไปไปโรงพยาบาลเนี่ยน้องนะ
ไม่พอหรอก ไม่พอหรอก
ไม่พอ
อืม
แต่เรามีเวลาสวดให้แค่นี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะ
ไม่พอมาถึงอายุเขา
อืม
ถึงเป็นเทวดาเขาก็ไม่พอ
ครับ
เราสวดที่ไหนเขาก็สวดเราตามเรา คือถ้าเขาสวดตามเราหมายถึงอายุเขาไง
อืม
อายุเขาเพิ่มขึ้นมันไม่หมดไงตุ๊
ครับ
คือคืออายุเขาไม่หมด ถ้าเราสวดจริงๆเนี่ย เราเนี่ย อายุเราก็ไม่หมดอีกละ เราสามารถจะอธิษฐานอายุเราไปเป็นร้อยสองร้อยเป็นพันเป็นหมื่นปีก็ได้เนี่ย
อายุขัยเราเนี่ย
ฝึกจิตเนี่ยสวดมนต์นี่แหละ
ครับ เพราะ
ฝึกฤทธิ์ก็ยังได้เลยทุก
อ๋อ เพราะมันมีการตายก่อนอายุขัย มันก็ต้องมีการฝึกเพื่อให้อายุขัยมากกว่าเดิม
ถูก ถูก
อืม
มันอยู่ที่การฝึกฝนนะ
ครับ
แต่คนไปติดโลก ติดปัจจุบัน คือคนยุคนี้มันคิดสั้นคิดชาติเดียวไง ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยกูตายแล้วไปไหน ใช่ไหม <laughs>
อย่างวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาเนี่ย ที่ว่า เขาต้องไปเวียนเทียนกันใช่ไหมหลวงตาทีนี้เราสวดมนต์อยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็นึกว่าเราอ่ะถือเทียนแล้วเราก็นึกว่าเราไปเวียนเทียนตามที่ต่างๆอยากไปที่นู่นอยากไปที่นี่ แต่เราไม่ได้ไปจริงๆแต่เรานั่งอยู่
ไปฮะ พอเรานึกไปมันก็ไปแล้วล่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเรามีคลื่น จักรพรรดิหรือหลวงปู่เนี่ย มันก็เขาเห็นจริงๆนะ
ที่เรานึกไป
พยายามนึกไปในสิ่งที่มีคนรู้จักเราอ่ะ
อ๋อ
มันจะได้พิสูจน์ได้ว่า มันจริงหรือเปล่าอะไรวะนะ
ครับ
เรานึกไปมั่วซั่วมันก็ไม่รู้ <laughs> นึกไปในสิ่งที่เราเคย รู้มีคนรู้จักเราตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับ
อย่างนึกมาเนี้ย
สองทุ่มครึ่งนี่นึกมานี่กันเต็มเลยทีเนี้ยฮะ
เออใช่
<laughs>
คนอาจเขาอาจจะเห็น
ค่ะ อ๋อ
ประมาณนี้แหละหรือไม่ก็ถ้ำ หรือไม่ก็เวียนเทียน เขาเขาอาจจะคนที่เขา ความรู้พิเศษหนาแน่นเนี่ยเขาก็จะเห็นเราเลย
อ๋อครับ
เห็นแวบเลย
อืม
เห็นแวบๆประมาณนี้
มันดียังไงหรือว่าการนึกแบบนี้มันเป็นการฝึกเรื่องอะไรครับหลวงตา
ฝึกเรื่อง ฝึกเรื่องเรื่องของฤทธิ์นะตุ
อ๋อครับ
ฝึกมโนมยิทธิอะไรประมาณนี้ มันเป็นฤทธิ์ทางใจนะ
ครับ ที่ว่ากำหนดจิตไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่มันก็เห็นนะ
อืม
ถ้ามันหนาแน่นมันก็เห็นนะเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันเป็นการพิสูจน์เฉยๆ คือมันการพิสูจน์เฉยๆว่าศาสตร์ใช่ศาสตร์อย่างนี้มันมีไปติดมันไม่ได้นะบางคนไปติดเอามามาเป็นอาชีพก็ยังมีนะ
ครับลูกเล่นนะ โอ้
น่าเสียดายนะ
ครับ
มันน่าจะทำมา เอามาเป็นประโยชน์ ปัจจุบันไปอนาคต
มันก็เหมือนเรียนเนี่ยแต่ว่ามันมันจะไปต่อได้แต่เราหยุดไว้แค่ชั้นนี้
ใช่
อ่า
เอามาเอามาใช้
ครับ
อย่างพวกมดหมอผีอ่ะ พวกที่เลี้ยงผีพวกที่บังคับมันได้เนี่ยถามว่าเขาเขามี จิตเขาแกร่งนะ
ก็ฝึกมาระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ ทำไมไม่เข้าไปต่ออย่างอื่นนะ
ครับ
ทำไมมาเล่นเรื่องผีเรื่อง เล่นพวกของพวกอะไรเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
อย่างพวกเสกตะปูเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆแล้วต้องมีจิตแกร่งนะ
โอ้
ต้องมีอาคม แต่เขาไม่รู้เขาทำไมไม่
อืม ครับ
ไปที่มันไกลๆกว่านั้น
ครับ
ไปเป็นปัจเจกไปเป็นพุทธะหรือไปช่วยเหลือผู้คนนู่นนะ
โอ้ นะเสกตะปูนะ
ใช่ไหมล่ะ เออ
เสกมาขายนี่ก็รวยแล้วนะ
ใช่
ต้องเสกเข้าท้องนะ
<laughs> ถูก มันมีจริงๆนะศาสตร์พวกนี้แต่น่าเสียดายเขา ถ้าเขาฝึกกันจริงๆนะชีวิตลำบาก
อ๋อครับ
ชีวิตบั้นปลายลำบากจกในภูมิ เกิดเป็นตายไปแล้วก็อยู่ในตกภูมิเนี่ยก็ลำบากอีกแหละ รู้ไปหมดแหละ ประมาณนั้น
ครับ